ขอให้พี่แก้มมีความสุขมากครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ ดีขึ้นเนาะ นะครับความสัมพันธ์ต่างๆ ที่เราเคยตีกันที่เราทะเลาะกันแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ผมก็ <laughs> ขอให้พี่แก้มครับ
ผมเห็นเขาไปได้ไกลมากเลย ไปได้แบบ คือไปร้องเพลงที่ไหนก็คงจะมีคนอยากฟังเพลงจากเขาอะ คือทุกคนใครเห็นเขาบอกว่าพี่แก้มสวย แก้มสวย ด้วยความสามารถเขาด้วยสิ่งที่เขาแบบ ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นมา เขาอยากจะทำ เขาทำมันได้อยู่แล้ว แค่แบบนั่นแหละ อย่างที่โดมบอกรอเวลา แล้วก็รอจังหวะที่ใช่แล้วก็
เธอรู้ไหมว่าในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ไม่มากมาย แค่อยากมีคนรัก ข้างๆกัน ฉันไม่เคยยอมแพ้แม้มีสิ่งไหนมากมายเท่าไหร่ ที่มากัน ก็ยืนยันจะรัก ทั้งหัวใจ ฉัน เชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคง กว่าใคร อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา
วันนั้นผมเรียกว่าอ้วนอ้วน มาแล้ว ตาขวามาแล้ว อ้วนพ่อ
ก็ไม่ได้โมโหมากหรอกแต่ว่าผู้หญิงไม่ชอบหรอกเรื่องที่มาแซวว่าอ้วนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ตัวแต่เราก็ไม่อยากให้ใครมาพูดนึกออกปะบางทีเราก็โกรธได้มันเป็นสิทธิ์ของเราไม่ใช่สิทธิ์ของเธอที่จะมาพูดอย่างนั้น
เหมือนเมื่อกี้ผม ผมยิงไปสามลูกแล้วก็เขายิงกลับมาสี่สามอ่ะคือแบบเหมือนโดนโต้กลับเร็วอ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่ะ เขาเป็นคนที่ ขี้น้อยมากขี้น้อยใจเวลาใครแหย่อะไรนิดหน่อยนี่คือแบบ คืองอนแล้วหน้าเป็นตูดแล้วคือปกติก็หน้าเป็นตูดอยู่แล้วนะแต่ว่าพออันเนี้ยมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่อง หลายๆเรื่องที่เวลาเวลาที่ทำให้เขางอนปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบว่า ไม่คุยกับเราหายไปแบบไปไปนั่งคนเดียวในมุมมืดนะครับผม
คือจะบอกว่าแก้มคือผู้หญิงเป็นนิสัยขี้งอนเป็นปกติถูกไหมคะคือเราจะแบบเออมีงอนมีอะไรอย่างนี้เพราะว่าโดนแกล้งบ่อยกันชอบแกล้งแก้มมากแต่ว่า
ไม่จบ ครับ
ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะชอบขี้งอนไหมคะ ไม่ค่อยใช่ไหมคะ คือมีแต่มันอาจจะน้อยแต่นี่คือจะงอนมากกว่าแก้มอีก นี่เป็นคนขี้งอนมากไม่รู้จะมากยังไงเราไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูดได้ว่างอนขนาดไหน คืออย่างอาสมมติแก้มไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนแบบน้องรุ่นน้องมาจากแบบภูเก็ตอะไรเงี้ยแล้วถ่ายรูปลงแป๊บนึงมีคนแคปรูปมาแล้วลงในกลุ่มบอกว่าเนี่ยทิ้งอีกแล้ว การ
ไหลวะพี่แก้ม
แค่ได้พบแค่เพียงสบตาฉันก็สุขใจเมื่อเราได้อยู่ ใกล้ๆกัน อยากให้เป็นอย่างนั้น เรื่อยๆไป รู้ไหมในใจนี้ฉันมีแต่เธอมานานเท่าไหร่ ทั้งหัวใจ ไม่มีใครในนั้น ยกเว้นเธอฉัน เชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคง กว่าใคร อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา จะนานสักเพียงไหน จะรอถึงวันนั้น เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน วันพรุ่งนี้คือว ของเรา